สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พาทำพากิน สูตรไก่ทอดโบราณนะคะ ส่วนผสมก็มีปีกไก่ 1 กิโลพริกไทย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา แป้งอเนกประสงค์ 200 กรัม น้ำเปล่า 1 ถ้วยนะคะ จัดไปจ้า ตั้งน้ำมันร้อนๆนะคะ ให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วค่อยทอดนะคะ ตั้งน้ำมันเดือดแล้วใส่เลยไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ปีกไก่ทอดร้อนๆนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ขั้นแรกก็ไฟแรงก่อนนะคะ แล้วค่อยๆลดลงนะคะ ถ้าเกิดเข้าสุกแล้วเราค่อยๆลดให้มันไฟกลางนะคะ ตอนนี้เอาไฟแรงไปก่อนนะคะ ค่อยกลับทีละด้านนะคะ กลับไปกลับมานะคะ จนสุกนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ชมคลิปจบกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้า BamTourKinTiew ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูไก่ทอดนะคะ สูตรโบราณนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ สไตล์ยายนวลนะคะ วันนี้ป้าแบมพามากินไก่ทอดฝีมือยายนวลนะคะ มาเลยจ้า อร่อยอร่อยนะคะ แวะมาทานไก่ทอดด้วยกันนะคะ 1 กิโลได้อยู่ 9 ชิ้นนะคะ 10 ชิ้นนะคะ 10 ชิ้น กิโลละ 90 บาทนะคะ ตกชิ้นละ 9 บาทเองนะคะ นี่นะคะ เหลืองแล้วนะคะ ลดไฟลงนะคะ ไฟกลางนะคะ ค่อยๆทอดไปนะคะ เหลืองแล้วนะคะ เหลืองแล้วกลับทีละด้านนะคะ กลับไปกลับมานะคะ ดูสังเกตดูสีแป้งนะคะ จากสีขาวก็จะเป็นสีเหลืองนวลกรอบนะคะ สังเกตดูนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ในการทอดก็อร่อยอร่อยนะคะ ทานกับน้ำจิ้มสามรสแม่ประนอมก็ได้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ แล้วจะทานเปล่าๆก็อร่อยนะคะ ฝีมือ รสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะยายนวลทำอร่อยมากเลยนะคะ หอมพริกไทยอ่อนๆนะคะ เค็มนิดๆนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ใส่พริกไทย ใส่เกลือนะคะ ผงนัวนิดหน่อยนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ มีขายทั่วไปนะคะ ถุงละประมาณ 40-50 บาทเนี่ยนะคะ มีหลายยี่ห้อนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบใช้ยี่ห้ออะไรนะคะ มีหลากหลายนะคะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ เราก็แค่นำมาผสมน้ำนะคะ ให้มัน หนืดๆนิดหน่อยนะคะไม่ต้อง น้ำไม่ต้องเละนะคะ ไม่ต้องผสมจนเละนะคะ มันจะไม่เกาะติด ไก่นะคะ ก็ผสมแป้ง ผสมน้ำ ดูความหนืดนะคะ แล้วไก่ลงคลุกเคล้านะคะ ปรุงรสใน ไก่นะคะ ในแป้งนะคะ ปรุงรสใส่ผงนัวใส่ พริกไทยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ลองทำทานดูนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไฟกลางนะคะ เปิดไฟไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่อยๆกลับด้านนะคะ อย่าทิ้งเตานะคะ อย่าทิ้งเตาเดี๋ยวไหม้นะคะ เดี๋ยวกินไก่ทอดไหม้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะทานกับข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆก็อร่อยมากนะคะ ตอนเช้าได้สักชิ้นหนึ่งนะคะ อร่อยมากเลยนะ หรือว่าจะทานกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกหนุ่มนะคะ น้ำพริกหอมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ หรือทานกับน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยนะคะ นี่นะคะ ปีกเบ้อเร่อเลยนะคะ ตกชิ้นละ9บาทนะคะ ถูกมากเลยนะคะ เรานำมันทอดเองนะคะ แต่ถ้าไปซื้อเขาก็ชิ้นประมาณราคาประมาณ20บาทนะคะ ปีกไก่น่องไก่ชิ้นละ20บาท ถ้าไปขายก็ได้กำไรอยู่นะ ได้กำไรอยู่ประมาณ11บาทต่อชิ้นนะคะ เรายังไม่ได้คิดรวมของแป้งของ เกลือพริกไทยก็นิดหน่อยนะคะ แป้งก็ใช้ประมาณ20บาทมั้งคะ ก็ตกแล้วก็ประมาณ110บาท110บาท10ชิ้น ตกชิ้น11บาท12บาท ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะคะ ขายชิ้นละ20บาทนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ทำง่ายขายรวย กำไรชิ้นละ8บาทนะคะ ขาย12อ่ะ ขาย ชิ้น12ต้นทุน12บาท ขาย20บาท ได้กำไรชิ้นละ8บาท กระทะหม้อนี้ก็80บาท ได้แล้วนะคะ อันนี้ล็อตแรกนะคะ ชุดแรก 4 ชิ้นทอดเสร็จแล้วนะคะ กรอบน่ารับประทานไหมคะ อร่อยอร่อยนะคะ ไก่ทอดนะคะ สูตรไก่ทอดโบราณ ฝีมือยายนวลนะคะ ลองมาชิมกันนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ เอาล็อตต่อไปนะคะ ทำล็อตต่อไปนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ หอมมากเลยนะคะ ไก่ทอด หอมไก่ทอดนะคะ ค่อยๆทอดไปนะคะ ทีละด้านกลับไปกลับมานะคะ อร่อยนะคะ อันนี้มีกี่ชิ้นนะคะ 5 ชิ้น 5 ชิ้นที่เหลือนะคะ 4 ชิ้น 5 ชิ้นนะคะ สีเหลืองนะคะ อร่อยน่ารับประทานมากเลยนะคะ ปกติทอดในหม้อนะคะ เขาจะน้ำมันจะท่วมนะคะ อันนี้ทอดในกระทะมันแบนนะคะ ถ้าทอดในหม้อนี่จะน้ำมันจะท่วมปีกไก่สุกทั่วกันนะคะ เราไม่ต้องกลับก็ได้นะคะ เพราะว่าน้ำมันมันท่วมอยู่แล้ว มันก็สุกทั่วถึงทุกด้านทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ วันนี้ไม่ใช้กระทะทอดนะคะ ก็ต้องกลับทีละด้านนะคะ น่าทานไหมคะนะคะ Thank you for watching, thank you for support, and thank you for subscribe. See you every day 3 p.m. and 9 p.m. Thank you so much. Today is a chicken fry. Yummy, yummy. Too easy. Take it easy. Very easy menu. So delicious and yummy. This menu is famous and to be the famous menu in Thailand. Only chicken fry can be the make more money, make the have a job, have a good job. It's a good job and famous. Example, ไก่ทอดหาดใหญ่ very famous in Thailand. Please try on. Thank you so much. Yummy, yummy menu to offer every day 3 p.m. and 9 p.m. Thank you so much, my friend all the world. Have good luck every day. Take care you too. Healthy, delicious, and happiness every day. Thank you so much, my friend.
ขอบคุณทุกการติดตามทุกการชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ มีคลิปใหม่ให้ชมทุกวันนะคะ คลิปช็อต คลิปยาวนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกที่ซัพพอร์ตนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดมานะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ บาย